อันนี้มาส่งเป็ดไข่ค่ะ คุณแม่ เหมือนกำลังไล่มาแล้วค่ะ คุณแม่ขาประจำเรียนเปิดเปิดไป ไปไปหาแม่คุณเลย ไปไปงานจ้าแม่นะแม่เอ้ยไล่ไป ไล่แม่แก สวมามาล่องทางเป็นแปลนพุ่น อันนี้มาส่งเป็นสาวค่ะ คุณแม่ค่ะประจำโกสม ไปไปไป สบายแค่ยังแม่ไปแล่นไป คัดของ เออมันไรบางอย่างเต็มแม่เอ้ย คือว่าอะไรจะมันมันบางอย่างเรื่องเป็ดน่ะมันแข็งแรง ดันหาแม่ดันหนาแม่แกเอ้ยกายควายน่ะมึงให้มานั่น นี่แม่ขวากไว้อยู่นี่แม่ มาพากันเบิ่งดิ ไปมา คงเอาขึ้นมาให้นี่นั่นดันไว้ทา ออกมาหมดเลย บรรยากาศหนึ่งค่ะลูกค้าเฮาทั้งงัวทั้งควายทั้งเป็ดเลี้ยงมาสุอย่าง ไปลูกไปเข้าไปนะมา มาเลยนี่ไปได้นะค่อยๆมาค่อยๆมาค่อยๆมา ไปลูกไป ดอยมาแก เฮ้ย มึงเห็นมาทางไหมแม่ ไปลูกไปเออไปได้นั่น พูนส่งเขาของละค่ะเป็นสาวพร้อมไข่พูนลูกค่ะแตกวืดวืดวืดไปแล้ว เหมือนไปคือยินเสียงอยู่เหมือนไป เอามาเด้อกำข้อมาแล้วนั่น กำข้อมาเด้อแกนี่นะคะขอกลูกค้าเกษตรกรกรไล่ย่อยกับมาเลี้ยงนะคะนี่คุณ มาไป เอามาเด้อนั่น